ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
โมหงหลัวพักอยู่ที่ตระกูลชิงในคืนนี้หลังจากไม่ได้เจอลิ่วลี่มานานแสนนานทั้งสองจึงพูดคุยกันอย่างสนุกสนานในขณะเดียวกันชิงสุยก็เริ่มวางแผนการต่อไปนิกายพุทธองค์ทองคำแห่งมหาทวีปธรรมไตรได้แบ่งออกเป็น เก้านิกายหรือเก้าทวารโดยนิกายกระบี่อรหันต์คือเป็นหนึ่งในนั้นเขาเคยพักอยู่ที่นิกายวัดพระพุทธองค์ทองคำในมหาทวีปราชันเหนือฟ้า การฝึกฝนเป็นไปได้ด้วยดีและการพักอยู่ที่นั้นทำให้ชิงสุยรู้สถานการณ์ของนิกายพุทธองค์ทองคำอีกด้วยวัดพระพุทธองค์ทองคำเล่าเรื่องเกี่ยวกับนิกายพุทธองค์ทองคำให้ชิงสุยฟัง แน่นอนว่านั้นเป็นปัญหาภายในซึ่งทำให้นิกายพุทธองค์ทองคำและนิกายอื่นๆไม่เป็นหนึ่งเดียวกันแต่ภายนอกกลับไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้นิกายกระบี่อรหันต์ นิกายนี้คือนิกายที่ห่าวหยุนเผิงอยู่ประมุขนิกายคือหนึ่งในตระกูลห่าวหยุนโดยห่าวหยุนเผิงคือลูกชายคนที่ห้าของตระกูลมีเพียงเท่านี้ที่เขารู้ ดังนั้นเขาตั้งใจจะเดินทางไปยังนิกายทวารอสูรเพื่อตรวจสอบเรื่องทั้งหมดอีกครั้งหลังจากฝึกฝนในช่วงกลางคืนเสร็จชิงสุยห่าวหยุนลิ่วลี่โมหงหลัวและชิงอี้มุ่งหน้าไปนิกายทวารอสูรในวันต่อมาระหว่างทางโม หงหลัวอุ้มชิงอี้ไปพร้อมกับของเล่นขนมและของบางอย่างที่จะช่วยบรรเทาความซุกซนของเด็กน้อยโมหงหลัวนำของขวัญมาให้สมาชิกตระกูลชิงมากมายโดยทุกคนจะได้รับคนละหนึ่งชิ้น ซึ่งชิ้นที่ชิงอี้ได้รับนั้นคือชิ้นที่แพงที่สุดชุดผ้าทอไหมจักจั่นทองคำเป็นสิ่งมีค่ามากจริงอยู่ว่าด้วยความสามารถชิงสุยเขาสามารถหามันมาได้แต่ผ้าทอนี้ก็ไม่ใช่ของที่หาง่ายแต่อย่างใดซึ่งห่าวหยุน ลิ่วลี่เองก็ได้รับชุดผ้าทอไหมจักจั่นทองคำเช่นกันไม่ใช่ว่าโมหงหลัวไม่รักลูกสาวของนางแต่ชุดผ้าทอนี้เป็นเสมือนของตอบแทนที่ลิ่วลี่มีวันนี้เพราะชิงสุยและโมหงหลัวรู้เรื่องนั้นดี เธอจึงอยากขอบคุณผ่านทางชิงอี้ชิงอี้ต้องการยกผ้าทอให้ห่าวหยุนลิ่วลี่แต่เธอรีบปฏิเสธลิ่วลี่พาชิงอี้ไปเปลี่ยนชุดพร้อมกันในห้องเพราะตั้งแต่ไหนแต่ไรลิ่วลี่ก็นับชิงอี้เป็นแม่ของเธอเช่นกัน ลิ่วลี่ยินดีจะมอบทุกอย่างให้แก่ชิงสุยซึ่งก็คือชายที่เธอรักสุดหัวใจลิ่วลี่รักทุกอย่างที่เป็นชิงสุยรวมถึงคนอื่นๆที่อยู่รอบกายเขาทั้งสือชิงจวงหมิงเยี่ยเก้อโหลหรือไม่ว่าใครก็ตาม ลิ่วลี่ก็รักพวกเขาเหมือนพี่น้องแท้ๆยิ่งกว่านั้นเธออาศัยอยู่ที่ตระกูลชิงมาหลายปีแล้วลิ่วลี่จึงรู้สึกว่าที่นี้คือสถานที่ที่อบอุ่นและคอยปลอบโยนเธอท่านยายท่านงดงามมากเลยสวยเหมือนท่านแม่เลยชิง อี้หัวเราะเธอหัวเราะเสียงใสชิงสุยเองก็หัวเราะเช่นกันเด็กน้อยรู้จักยกยอคนอื่นแต่นั่นก็มีส่วนจริงอยู่เพราะหงหลัวเป็นหญิงงามแต่ชิงอี้อาจจะพูดเพื่อเอาใจเพราะเธอรู้ว่าเธอจะได้บางอย่างตอบแทน ถ้าเธอพูดยอคนอื่นเด็กเจ้าเล่ห์ไหนบอกมาสิว่ายายสวยยังไงโมหงหลัวชอบใจพวกเขาเดินทางมาถึงนิกายทวารอสูรมังกรไอยราเกล็ดทองคำกำลังบินอยู่เหนือนิกายสมาชิกหลายคนในนิกายพากันตกใจ เมื่อเห็นสัตว์อสูรที่ทรงพลังและมหึมาผู้อาวุโสในกลุ่มของนิกายทวารอสูรเองก็ตกใจเช่นกันเพราะบางคนในกลุ่มนั้นสัมผัสได้ถึงพลังที่น่ากลัวของสัตว์อสูรตัวนี้ บางคนสามารถบอกระดับพลังที่แข็งแกร่งของมังกรไอยราเกล็ดทองคำได้และเมื่อคิดว่าสัตว์อสูรนั้นแข็งแกร่งเพียงนี้แล้วเจ้าของของมันจะแข็งแกร่งขนาดไหน โดยปกติสัตว์อสูรจะมีกำลังด้อยกว่าเจ้านายดังนั้นการที่สัตว์อสูรแข็งแกร่งกว่าเจ้านายก็นับเป็นเรื่องที่หาได้ยากมาก ผู้อาวุโสบางคนจากนิกายทวารอสูรมีพลังอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ดารากว่าๆและซึ่งนั้นถือเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มผู้อาวุโสจากนิกายทวารอสูร แต่พวกเขารู้ดีว่าจะรวมพลังกันเท่าไรก็ไม่สามารถล้มมังกรไอยราเกล็ดทองคำที่แข็งแกร่งได้ซึ่งการมาเยือนครั้งนี้เป็นความต้องการของโมหงหลัวโมหงหลัวเป็นที่รู้จักในนามโมหงซิ่วเมื่อเธออยู่ที่นี้ จะมีก็เพียงโมหงเซี่ยและผู้อาวุโสไม่กี่คนที่รู้ว่าตัวจริงของเธอคือใครไม่ว่าอย่างไรก็ตามประมุขของนิกายทวารอสูรนั้นชื่นชอบโมหงหลัวมากที่สุดดังนั้นจึงไม่ค่อยมีใครกล้าพูดอะไรต่อหน้าเธอ พวกเขาลงไปยังพื้นที่ว่างเปล่าชิงสุยสั่งมังกรไอยราเกล็ดทองคำให้กลับไปก่อนชายชราจะปรากฏตัวแต่ไกลและเมื่อชายชรามองเห็นกลุ่มคนเดินเข้าไปหาเขาก็ยิ้มอย่างมีความสุขท่านพ่อโม หงหลัวตะโกนเรียกอย่างตื่นเต้นเมื่อเห็นลูกสาวมีความสุขในหลายปีที่ผ่านมา เขาก็มีความสุขเช่นกัน เจ้าคงจะเป็นลิ่วลี่ ชายชราครุ่นคิดก่อนจะทักทายเห่าหยุน ลิ่วลี่น้ำเสียงของเขาดูเป็นมิตรเมื่อมองภายนอก เขาดูเป็นบิดาที่แสนอบอุ่นดังนั้นเขาเองก็คงจะเอ็นดูลิ่วลี่ซึ่งเป็นหลานสาว เพราะเขามีลูกหลานจำนวนน้อยที่สำคัญคนที่อยู่หน้าเขาในตอนนี้ก็เป็นคนที่พิเศษกว่าคนอื่นๆ ข้าขอทักทายท่านตา ลิ่วลี่พูดกับชายชราอย่างไม่เต็มใจนัก ชายชราหัวเราะเมื่อเขารู้ว่าลิ่วลี่สื่อถึงอะไร อย่างไรก็ตามเขาก็เคยกักขังอิสระของหงหลัวมาก่อน เจ้าโตขึ้นมาก นี้เป็นของขวัญสำหรับเจ้า ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับการเจอกันครั้งแรกของพวกเรา รับไว้ซะสิ่งนี้จะช่วยเจ้าได้อย่างแน่นอน ชายชราส่งของที่ดูเหมือนสร้อยข้อมือให้ลิ่วลี่ ชิงสุยตกใจเมื่อเห็นจิตแห่งปราณที่ปกคลุมสร้อยข้อมือเส้นนั้น ชิงสุยรีบใช้เคล็ดวิชาเบิกเนตรสวรรค์ตรวจสอบดูทันที กำไลเทวะศักดิ์สิทธิ์ สิ่งนี้จะช่วยให้การฝึกฝนพัฒนาเร็วขึ้นถึงสิบเท่า ตั้งแต่ตอนที่ชิงสุยพบยาส่งเสริมจิตวิญญาณที่สามารถเพิ่มความสามารถในการฝึกฝนหกเท่าชิงสุยจึงรู้ว่าในโลกนี้มีของที่มีคุณสมบัติเช่นนี้อยู่ และชิงสุยก็เคยเห็นกำไลเทวะศักดิ์สิทธิ์ที่มู่ชิงครอบครองอยู่เช่นกันกำไลเทวะศักดิ์สิทธิ์สร้างมาจากวัสดุศักดิ์สิทธิ์ของชิ้นนี้จึงมีความพิเศษถึงแม้ผู้ใช้จะอ่อนแอเพียงใด แต่หากมีกำไลเทวะศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้การฝึกฝนของเขาพัฒนาอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งคุณสมบัติของกำไลเทวะศักดิ์สิทธิ์แต่ละชิ้นนั้นต่างกัน ชิ้นที่ชายชราให้แก่ลิ่วลี่นั้นเป็นกำไลเทวะศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย คือช่วยเพิ่มอัตราการพัฒนาสิบเท่าส่วนชิ้นที่มู่ ชิงครอบครองอยู่นั้นจะช่วยเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนสิบสองเท่าอย่างไรก็ตามชิ้นที่ลิ่วลี่ได้รับนั้นก็ถือว่าของวิเศษมากชิงสุยไม่เข้าใจว่าทำชายชราถึงให้สิ่งนี้กับลิ่วลี่ แม้นิกายทวารอสูรจะเป็นนิกายที่ร่ำรวยและมีของวิเศษมากมายไว้ในครอบครอง แต่เขาก็คงไม่สามารถมอบกำไลเทวะศักดิ์สิทธิ์ให้กับทุกคนได้ ดังนั้นโม่ซือตงอาจจะมีของวิเศษอื่นๆที่ดีกว่านี้อยู่ ไม่เช่นนั้นเขาก็ไม่น่าจะมีพลังมากถึง สองพัน ดาราทั้งๆที่อายุมากขนาดนี้ชิงสุยมองโมหงหลัวและมั่นใจว่าเธอการฝึกฝนของเธอในตอนนี้ไม่ค่อยดีนักรวมถึงปัญหาที่เธอประสบมาตลอดหลายปีนี้ ความแข็งแกร่งของเธอก็ได้หยุดลงที่ขีดจำกัดแล้วแต่ถ้าเธอสามารถทำให้ความตั้งใจของเธอสำเร็จได้เธออาจจะทำให้เกิดการก้าวข้ามได้อีกหากเธอใช้ตัวช่วยอื่นๆเสริมพลังด้วย เพราะดูเหมือนว่าอารมณ์ของหงหลัวจะมีผลต่อความแข็งแกร่งของเธอท่านตาสิ่งนี้คือกำไลเทวะศักดิ์สิทธิ์นี่ห่าวหยุนลิ่วลี่มองชายชราใช่เจ้าชอบไหมชายชราหัวเราะแล้วมองเธอกลับนางชอบมันแน่นอน นี่เป็นสิ่งล้ำค่ามากชิงสุยบอกสร้อยข้อมือชิ้นนี้เป็นของของปูเองยังไงเจ้าก็เป็นหลานสาวข้าดังนั้นที่เจ้ายอมเรียกข้าว่าตาข้าคิดว่าสิ่งนั้นก็ล้ำค่ายิ่งกว่าสร้อยข้อมือเส้นนี้แล้วล่ะชายชรายิ้ม ลิ่วลี่รับไว้สินี้เป็นของขวัญจากท่านตานะชิงสุยหัวเราะแต่เขาก็หมายความอย่างนั้นจริงๆแม้ตอนนี้ชิงสุยยังไม่ได้พูดออกมาชัดเจนแต่ในอนาคตเขาอาจต้องการการช่วยเหลือจากนิกายทวารอสูรขอบคุณท่านตา ห่าวหยุนลิ่วลี่บอกและรับสร้อยข้อมือมาจากเขาสร้อยข้อมือประกายแสงและจิตแห่งปราณก็ปกคลุมทั่วสร้อยข้อมือเส้นนี้หากพูดถึงของศักดิ์สิทธิ์ของบางชิ้นมีพลังน่ากลัวมาก เช่นเดียวกับที่ชิงสุยได้รับลูกประคำอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์เพราะจนกว่าเจ้าของเก่าจะตายก็จะไม่มีใครได้ครอบครองสิ่งนั้นโชคดีที่กำไลเทวะศักดิ์สิทธิ์ไม่มีเงื่อนไขเช่นนั้น ตราบเท่าที่อีกฝ่ายได้รับมันไปและลบร่องรอยของเจ้าของเก่าได้ก็สามารถนำมาใช้งานได้ตามปกติแม่หนูน้อยนี้เป็นของสำหรับเจ้าชายชราหยิบสร้อยคอส่งให้ชิงอี้แม้เธอจะได้รับสร้อยคอมากมาย แต่ชิ้นนี้สร้างจากเงินและเปี่ยมไปด้วยจิตแห่งปราณอีกทั้งยังมีคุณสมบัติช่วยหักล้างพิษอีกด้วยสิ่งนี้เป็นของขวัญจากชายชราชิงอี้ไม่สบอารมณ์เล็กน้อยแต่ก็ยอมรับมาบางทีเธออาจจะชอบใจกว่านี้ ถ้าชายชราให้อะไรก็ได้ที่เธอกินได้พวกเขาเดินเข้าไปในคฤหาสน์ซึ่งเป็นที่ที่โมหงหลัวเคยถูกขังในอดีตโดยปกติแล้วไม่ค่อยมีใครได้ก้าวออกไปจากนี้และคนที่เคยถูกขังก็ยังคงถูกขังอยู่เช่นเดิม เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วตอนนี้ได้เวลาอาหารเที่ยงแล้วพวกเขาเข้าไปรวมตัวกันในห้องเพื่อทานอาหารร่วมกันทุกคนพูดคุยกันพลางทานอาหารพลางบรรยากาศภายในห้องนั้นช่างผ่อนคลาย ทุกคนดูท่าทางผ่อนคลายเพราะอย่างน้อยนิกายทวารอสูรและตระกูลชิงก็รวมเป็นหนึ่งหลังจากที่เธอสสางปัญหาของเธอเสร็จสิ้นรวมถึงการได้รับรู้เรื่องของมารดาและนิกายทวารอสูรห่าวหยุนลิ่วลี่จึงค่อยๆคลายกังวลลง แม้ว่าพวกเขาจะยอมรับซึ่งกันและกันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดไปชายรารักหงหลัวรวมถึงลิ่วลี่จนเขาไม่ได้สนใจชิงสุยเลยแม้แต่น้อยแต่ถึงอย่างนั้นชายชราก็เป็นคนที่มีปัญญาหลักแหลมไม่เบา ผู้อาวุโสสถานการณ์ของนิกายพุทธองค์ทองคำทั้งเก้านิกายเป็นอย่างไรบ้าง ข้าได้ยินว่าประมุขของทั้งเก้าไม่ค่อยลงรอยกันเหมือนเมื่อก่อนชิงสุยถามขึ้นเขาหัวเราและตอบนิกายพุทธองค์ทองคำอาจจะดูเหมือนไม่ลงรอยกันแต่เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นพวกเขาก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแน่นอน อย่างเช่นถ้าใครฆ่าใครอีกคนจากอีกนิกายพวกเขาไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปแน่ๆชิงสุยรู้เรื่องนี้ดีดังนั้นเขาก็ไม่คิดว่าจะได้เผชิญหน้ากับนิกายกระบี่อรหันต์เพียงนิกายเดียวแน่นอนผู้อาวุโส แล้วเรื่องของตระกูลเห่าหยุนแห่งนิกายกระบี่อรหันต์ละพวกเขาแข็งแกร่งมากนิกายพุทธองค์ทองคำทั้งเก้านั้นล้วนมีแต่นิกายเก่งๆถ้าพวกเขาเข้าต่อสู้กับพวกเรานิกายทวารอสูรก็คงมีฝีมือสูสีกันไงก็ตามแต่ ถ้าพวกเขาชนะก็อาจจะมีคนบาดเจ็บมากมายเว้นแต่เราจะโจมตีอย่างเงียบๆก็อาจสร้างเรื่องวุ่นวายได้สักพักชายชราตอบชิงสุยเมื่อได้ยินเช่นนั้นชิงสุยก็หัวเราะถ้านิกายยิ่งใหญ่เช่นนี้ส่งคนเข้าไปจัดการ และลอบโจมตีพวกวัยหนุ่มสาวของอีกฝ่ายเรื่อยๆก็อาจจะทำให้เกิดจุดจบของอีกฝ่ายและนำมาซึ่งการสูญเสียที่ไม่มีอาจหวนคืนชิงสุยไม่ได้ถามอะไรอีกเขารู้ว่าเขาควรทำอย่างไร หากต้องต่อสู้กับนิกายที่แข็งแกร่งเช่นนี้ชิงสุยจำเป็นต้องใช้ทักษะที่แข็งแกร่งกว่าอย่างไม่มีทางเลือกดังนั้นชิงสุยจึงเลิกถามชายชราได้แต่หัวเราะและพูดต่อนิกายกระบี่อรหันต์เป็นหนึ่งในเก้า นิกายของนิกายพุทธองค์ทองคำเพลงกระบี่มีชื่อเสียงมากการฝึกฝนของพวกเขาก็มีชื่อเสียงเลืองลือว่าแข็งแกร่งมากแม้ข้าจะไม่อยากเชื่อแต่พวกเขาก็แข็งแกร่งจริงๆเพลงกระบี่ของพวกเขาก็แข็งแกร่งและรวดเร็ว มั่นคงและตอบโต้คู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วเพลงกระบี่หลักของนิกายก็คือเพลงกระบี่อรหันต์นั่นละชิงสุยฟังชายชราอยู่เงียบๆดูเหมือนว่าเขาไม่อยากเข้าไปยุ่งกับอีกฝ่าย ดังนั้นเขาจึงไม่ค่อยเข้าใจและไม่รู้ว่าชายชรากำลังคิดอะไรอยู่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ